เนี่ยอันนี้โยมก๊อกเนาะ
เออ
โยมก๊อกโยมก๊อก
ก็อู้หมูเรื่องฮะ
เออ
ก็อู้หมูเรื่องเลยค่ะ
เออโยมก๊อกนี่
เออ
โอ้
อัน
นะ มีบุญ
เออมีบุญ
มีบุญ โยมก๊อกเนี่ยมาช่วยล้างจานนะ
เออล้างจานครับล้างถาดแล้วก็ล้างหม้อแกงล้างโคก้
อ่ามาล้างจาน โอ เหรอ
เออ
ล้างจานโอ
เออ้
ดีดีดี
อัน
มา
เรียกว่าอันพอตัวอัน
เหรอ
หมาหมาตัวเล็กนั่นนะ
เหรอ อืม เนี่ยมาล้างล้างจานล้างใจมาล้างทุกวันเหรอ
เออ มันล้างทุกวันนะคะ
โอ้เก่ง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 
ฮะผมพูดไทยไม่เป็นนะ
อ่าบอกเป็นยางบอกเป็นยางบอกเป็น อ่า โยมงอกลุงงอกลุงงอกอายุเท่าไหร่
อัน
อายุอายุเท่าไหร่
ที่ชิบไปแล้วกัน
อายุสี่สิบปลายแล้วมาล้างจานทุกวันเหรอ
มาล้างจานทุกวันนะคะ
อ๋อเก่งจังเลย
อัน อันพูดไทยไม่ไม่จ้างนะ
ดีดี ครับบอกจ้าง อ๋อ